สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ก็ ทราบผลการออกรางวัลแล้วนะครับ ผลการสรุปนะครับก็ เข้าเจ็ดเก้าตรงๆนะครับที่ลงให้ ไปนะครับที่สรุปให้นะครับ แต่หลักร้อยไม่เข้านะครับ เข้าหลักสิบนะครับเลขเจ็ดนะครับ หลักหน่วยคือเลขเก้านะครับ ผลการออกห้าเจ็ดเก้านะครับ มาดูชุดที่จับให้นะครับ ตัว ตัวเด่นไม่เข้านะครับมาเข้าตัวกันนะครับคือเจ็ดเก้านะครับ เข้าตรงๆนะครับ เจ็ดเก้านะครับ สามตัว สามตัวตรงจับให้ไม่เข้านะครับ เข้าแต่เจ็ดเก้านะครับ ก็ดีใจกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับท่านที่ยังไม่ถูกรางวัลก็ สู้ๆกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ผลการออกรางวัลนะครับ หก แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้านะครับ ข้างล่างหนึ่งสี่นะครับ เจ็ดเก้าก็มาตรงๆนะครับ